ครับเมื่อวันอังคารสหรัฐมียอดผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสที่รักษาตัวในโรงพยาบาลทั่วสหรัฐที่ 61,964 คน ซึ่งเป็นสถิติผู้ป่วยต่อวันสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ โดยมากกว่าสถิติเดิมเมื่อช่วงกลางเดือนเมษายนมากกว่า 2,000 คน จำนวนผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสูงขึ้นทั่วสหรัฐทำให้สถานรักษาพยาบาลหลายแห่งดูแลผู้ป่วยได้ไม่เพียงพอนะครับ โดยเฉพาะในรัฐทางตะวันตกของประเทศ จนถึงขณะนี้สหรัฐมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากถึง 10 ล้านคน และมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมากกว่า 130,000 คนเมื่อวันอังคารนะครับ โดยในช่วง 10 วันแรกของเดือนพฤศจิกายน สหรัฐมีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า 1 ล้านคนด้วยกัน และที่ตะวันออกกลางนะครับ อิหร่านและเลบานอนประกาศล็อกดาวน์ครั้งใหม่เพื่อรับมือกับยอดผู้ติดเชื้อที่สูงเป็นประวัติการณ์โดยอิหร่านได้ออกมาตรการให้ร้านอาหารและสถานประกอบธุรกิจที่ไม่จำเป็นในกรุงเตหะรานและเมืองใหญ่อื่นๆ ต้องปิดบริการตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นเวลา 1 เดือนนะครับ ทางด้านนายกรัฐมนตรีฮัสซันไดแอบของเลบานอนก็ประกาศล็อกดาวน์เป็นเวลา 1 เดือนเช่นกัน โดยจะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์นี้เป็นต้นไป ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ระบุนะครับว่าอิหร่านมียอดผู้ติดเชื้อมากกว่า 700,000 คน และเลบานอนนั้นมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 96,000 คนนะครับ ข้ามมาทางเอเชียนะครับฮ่องกงและสิงคโปร์ประกาศแผน Travel Bubble หรือการอนุญาตให้ประชาชนเดินทางจากทั้งสองเมืองได้โดยไม่ต้องถูกกักตัว โดยจะเริ่มใช้แผนนี้ในวันที่ 22 พฤศจิกายน ซึ่งผู้เดินทางนั้นจะต้องมีผลตรวจเชื้อโคโรนาไวรัสเป็นลบซะก่อนนะครับ
咁我哋好高興可以喺度宣布咧，就係呢一個航班正式會喺11月22號
ทางการฮ่องกงและสิงคโปร์ระบุว่าจะมีการจำกัดจำนวนเที่ยวบินระหว่างทั้งสองเมืองเพียงแค่1เที่ยวต่อวัน
係啟航。喺
โดยมีผู้โดยสาร 200 คนต่อเที่ยวบิน และตั้งเป้าเพิ่มจำนวนเที่ยวบินเป็น 2 เที่ยวบิน ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม และอาจจะมีการระงับแผน Travel Bubble หากฮ่องกงหรือสิงคโปร์มีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงขึ้นนะครับ เลขด้านหนึ่งนะครับ กลุ่มตัวแทนอุตสาหกรรมเรือสำราญได้ประกาศเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วว่าสมาชิกของสมาคมตกลงที่จะระงับการเดินเรือในช่วงที่เหลือของปีนี้แล้ว โดยการประกาศดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐเพิ่งยกเลิกคำสั่งห้ามเดินเรือ แม้ว่าจะยังมีการติดเชื้อโคโรนาไวรัสเพิ่มขึ้นทั่วโลกก็ตาม สมาคมการเดินเรือสำราญนานาชาติ ซึ่งมีอัตราส่วน 95% ของการเดินเรือสำราญทั้งหมดทั่วโลกนั้น กล่าวว่าสมาชิกของสมาคมได้ตัดสินใจที่จะปิดการให้บริการเรือสำราญในสหรัฐจนถึงสิ้นปีนี้ และจะใช้ช่วงเวลาที่เหลือของปีเพื่อเตรียมมาตรการด้านความปลอดภัยที่ครอบคลุมเพื่อรับมือกับโควิด -19 ทั้งนี้การที่อุตสาหกรรมเรือสำราญปิดกิจการไปเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคม เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนั้นทำให้อุตสาหกรรมนี้สูญเสียรายได้จากกิจกรรมทางเศรษฐกิจราว 25,000 ล้านดอลลาร์นะครับ รวมถึงกระทบการจ้างงานชาวอเมริกันหลายร้อยตำแหน่งด้วยกันนะครับ